ไปเดินกินข้าว ไล่ขึ้นไปน้อยเลย เร็วเร็ว เร็วไล่ขึ้นไปเลย ไปไปไป เร็ว นับหนึ่งไปด้วยกันเลยสอ พี่มาร์ค35ข้าวน้อยเร็วเร็ว นับหนึ่งไปด้วยกันนะสอพี่มาร์ค35ครั้งที่สอง <laughs> ครั้งที่สองปล่อยเอาเลยสอ <laughs> ครั้งแรกไปภูขาดสอ ครั้งที่สอง ปล่อยติดเลยสอ ครั้งแรกก็ลง ครั้งที่สองผมปล่อยติดเลย พี่มาร์ค35ทายาท โยนคูอ่าง นิ่งอยู่สอนิ่งอยู่ เลย พ่อตามก่อนพ่อตามก่อนเอาดีอยู่สอ หมาย ไม่บอก ที่ฝึกนกสอที่ฝึกนก <laughs> มานี่มานี่ มาร์ค35 เนาะพอตั้งกันลูก ตั้งฝั่งนี้เลยมันตั้งไม่ได้ กับพ่อเลยมาโอ้ย ตั้งอยากคุณพ่อเออ พ่อตั้งเหอะ พี่มาร์ค35ตามก่อนสอใส่ นี่แหละตรงกลางแดดนี่แหละ เลยแหละพี่ใส่ละสอ ครั้งที่สองนับไปด้วยกันเลยสอ <laughs> ช่วงนี้ยังไม่มีอ่างหรอก <laughs> เขาใหม่อยู่เขาเด็กใหม่5 เดือนสอ5 เดือน <laughs> เด็ก5 เดือนพ่อดูก่อน ดีๆก่อน ตั้งท่าดีๆมันกลัวอะไร เดี๋ยวพ่อดูก่อน ดูปอกขาดีๆก่อนเดี๋ยว มาร์ค35เร็วเอากับพ่อเร็วมา เร็วมามามา สู้ไหม สู้ไหมเร็ว เร็ว เร็ว มา มา เออตั้งท่าดีๆมามามา มึงตั้งท่ามาหาพ่อดีๆนี่มึงสู้เขาเร็ว เร็ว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 เดินเร็ว จะไปไหนมานี่มานี่ เร็ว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 หมามาแล้วเร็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 ว มึงตั้งท่าหาพ่อดีๆนี่ พ่อจะให้นะเร็วเร็ว เสียงเสียงมา เสียงมา เสียงมา เฮ้ยจะไปตะบ้านเก่าเถอะเดี๋ยวนี้ มาดีๆมาดีๆ มึงมาหาพ่อดีๆก่อน เร็วหมาเขา ใกล้บ้านเขา เสียงมา เฮ้ย <laughs> กลับตะบ้านเก่าเว้ยไปมึงนิ่งดีๆก่อนเดี๋ยวพ่อเก็บก่อนถอยไป <laughs> เออ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน <laughs>